แสวง ปลุกใจพนักงานกกต.หลังศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย 4 มาตรากม เลือก ว.ชี้กกต.ไม่ได้ทำผิดเป็นปัญหาข้อกฎหมายอยู่นอกเหนือการควบคุมระบุถกผู้รับผิดชอบได้ทางออกเบื้องต้นเตรียมเสนอ7เสือพิจารณาศุกร์นี้ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย 4 มาตราของพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว 2561 ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิธีการเลือก ว.ทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 107 หรือไม่ มีรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตได้ส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์ผู้บริหารของสำนักงานกกต.ระบุว่า พี่น้องครับวันนี้พวกเราก็คงเห็นเพรสข่าวของศาลรัฐธรรมนูญแล้วซึ่งเกิดก่อนวันเลือกสวระดับอำเภอไม่กี่วันคนทำงานในพื้นที่คงมีคำถามในใจว่าเอาไงแน่เอาไงต่อผมว่าพี่น้องก็คงรอคำตอบ และอยากได้คำตอบโดยเร็วเพื่ออธิบายสถานการณ์ให้แก่มิตรที่ร่วมกันทำงานในพื้นที่ผมมีสิ่งที่อยากบอกพี่น้องในยามที่เราต้องเจอสภาพแบบนี้ ประการที่ 1 อย่าใจเสียเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเงื่อนไขภายนอกอยู่เหนือการควบคุมของเราเป็นปัญหาข้อกฎหมายโดยแท้และคงจะคลี่คลายโดยเร็วดูจากที่ศาลให้ชี้แจงภายใน 5 วัน ประการที่ 2 สำนักงานไม่ได้นิ่งนอนใจหลังเพรสข่าวผมได้เชิญด้านบริหารการเลือกตั้งและสำนักกฎหมายมาร่วมหาทางออกในชั้นสำนักงานโดยคำนึงถึง ข้อกฎหมายผลกระทบความเสียหายทั้งแก่ส่วนรวมและองค์กรและเกียรติภูมิของเราซึ่งได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วและจะได้เสนอกกตพิจารณาโดยเร็วซึ่งอาจจะเป็นวันศุกร์นี้ ประการที่ 3 อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเป็นปัญหาข้อกฎหมายมีมุมมองและเหตุผลที่จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วเมื่อกกต.เห็นเป็นอย่างไร แต่ที่เราต้องพบเจอแน่ๆคืออาจจะรู้สึกเหนื่อยและอึดอัดในช่วงนี้อยู่บ้างเหมือนเวลาหยุดอยู่กับที่แต่เมื่อทำงานใหญ่ก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้มันเป็นหน้าที่และสำนึกของพวกเรา แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะผมเชื่อว่าเรารับผิดชอบบ้านเมืองได้พี่น้องเรามีจิตใจที่แข็งแกร่งไม่เคยบ่นไม่ท้อถอย ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆขอส่งกำลังใจและฝากกำลังใจถึงน้องๆและเพื่อนร่วมงานจากหน่วยอื่นที่ช่วยเหลือสนับสนุนงานของเราด้วยดีเสมอมารักศรัทธาคนทำงานเลขากกต.